สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ ระบบฐานข้อมูล การเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของ Database นะครับ ในส่วนของ Database นะครับ จะมีทั้งหมด สิบสาม Table นะครับที่ใช้นะครับ ก็ Table นะครับก็จะมี Customer นะครับ ใช้เก็บข้อมูลลูกค้า Motorcycle นะครับ ใช้เก็บข้อมูลจักรยานยนต์นะครับ Payment นะครับ ใช้เก็บข้อมูลการชำระเงินนะครับแล้วก็ Rental นะครับ ใช้เก็บข้อมูลการเช่านะครับ ส่วนต่อไปก็ดีไซน์นะครับ ในส่วนของดีไซน์ก็จะมีการเชื่อมโยงประมาณนี้ครับ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของหน้าเว็บนะครับ ผมจะเข้าด้วยบัญชีของแอดมินนะครับ ในส่วนของบัญชีแอดมินนะครับ จะมีทั้งหมดสามารถเห็นปุ่มนะครับ ทั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับ ในปุ่มแรกนะครับ จะเป็น Customer นะครับ ลูกค้าแอดมินสามารถเพิ่มข้อมูลลูกค้าเข้าไปได้นะครับ ใส่ไว้เป็นชื่อนะครับ ก็จะสาก็ปุ่มวิวนะครับ ก็จะสามารถดูข้อมูลลูกค้าโดยรวมได้นะครับ ก็สามารถแก้ไขข้อมูลลูกค้าได้นะครับ ก็แอดมินนะครับก็สามารถแอดมินสามารถมีปุ่ม สามารถลบชื่อลูกค้าได้นะครับ ต่อไปส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนนี้แอดมินสามารถกำหนดสถานะรถว่าจะพร้อมใช้งานหรือไม่พร้อมใช้งานได้ครับ จะสมมุติกดให้เป็นสองคันนี้นะไม่พร้อมใช้งาน ก็จะขึ้นสถานะไม่พร้อมใช้งานนะครับ เมื่อกดดูข้อมูลจักรยานนะครับ เมื่อกดไม่ปุ่มไม่พร้อมใช้งานหรือ not available นะครับ ก็จะไม่สามารถกดปุ่มเช่าได้นะครับ ในกรณีที่แบบว่ารถนำไปซ่อมหรือรถไม่พร้อมใช้งานจริง ๆ นะครับ ก็จะมากดปุ่มนี้เพื่อ ไม่แสดงให้เช่านะครับ ในส่วนของการเช่านะครับ เมื่อมีลูกค้ามาเช่ารถนะครับ ก็จะมาเลือกรถที่ลูกค้าเช่านะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลการเช่านะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี เช่านะครับ แล้วก็ ไอ ดี ลูกค้านะครับ วันที่เริ่มเช่านะครับ ก็วันที่สิ้นสุดการเช่า ก็กรอกราคา ราคาเช่านะ ก็เลือกช่องทางในการชำระเงินนะครับ ผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code นะกดบันทึกก็จะมาในส่วนของ Rental List นะครับ ในส่วนของ Rental List จะแสดงข้อมูลนะครับ ไอ ดี เช่า ไอ ดี ลูกค้า แล้วก็ ไอ ดี มอเตอร์ไซค์นะครับ แสดงสถานะว่ากำลังเช่าหรือสิ้นสุดการเช่านะครับ วันที่เริ่มเช่า แล้วก็วันสิ้นสุดการเช่านะครับ จะดูข้อมูลการเช่าตรงนี้ ก็status การชำระเงินนะครับ ถ้าเมื่อลูกค้ายังไม่ชำระเงินนะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ขึ้นว่ารอชำระนะครับ ในส่วนที่เราเลือกมาเป็น คิว อาร์ Code นะครับ เมื่อลูกค้าชำระเงินแล้วนะครับ ก็จะนำ คิว อาร์ Code ลูกค้านะครับมาอัปโหลดไปบนระบบนะครับเพื่อเป็นหลักฐานในการชำระนะครับ เมื่ออัปโหลดหลักฐานการชำระเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาในส่วนของ Payment นะครับ ในส่วนของ Payment นะครับ ก็จะแสดงข้อมูล ไอ ดี Payment ไอ ดี การเช่า แล้วก็ ไอ ดี มอเตอร์ไซค์นะครับ วันเริ่มเช่า วันสิ้นสุดการเช่า แล้วก็ราคา ก็ช่องทางการเช่า ช่องทางการชำระนะครับ แล้วก็สถานะว่าชำระแล้วหรือไม่นะครับ สามารถกดข้อมูลดูตรงนี้ได้นะครับ เมื่อลูกค้าชำระ แล้วก็อัปโหลดหลักฐานแล้วนะครับ ก็จะมากดยืนยันการชำระที่ตรงนี้นะ ก็จะเป็น status ก็จะขึ้นว่าจ่ายแล้วนะครับ ในส่วนของ Rental List นะครับ ก็จะแสดงตรงนี้ว่าเช่าแล้วนะครับ เมื่อแล้วก็เมื่อรถถูกเช่านะครับ สถานะตรงนี้ก็กำลังขึ้นว่ากำลังเช่าเพื่อให้รู้ว่า รถกำลังถูกเช่าอยู่นะครับ เมื่อถึงวันสิ้นสุดการเช่านะครับ ก็สามารถมากดปุ่มสิ้นสุดการเช่าตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการสิ้นสุดการเช่านะครับ ก็สถานะก็กลับมาว่างนะครับ มาในส่วนของ User ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ สำหรับ User ผู้ใช้งานระบบทั่วไปนะครับ พนักงานทั่วไปนะครับ ก็จะไม่สามารถเห็นปุ่ม มอเตอร์ไซค์ที่เปลี่ยนสถานะพร้อมใช้งานของรถนะครับ ก็จะไม่สามารถเห็นปุ่ม ไม่สามารถลบข้อมูลลูกค้าได้นะครับ จะสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนบัญชีของแอดมินเลยนะครับ แค่ไม่เห็นปุ่ม มอเตอร์ไซค์แล้วก็ปุ่ม delete บัญชีลูกค้านะครับ ก็ระบบนี้ครับ ก็สามารถการล็อกอินมั่วได้นะครับ หรือล็อกอินข้าม ข้ามหน้านะครับ เมื่อไม่ได้ล็อกอินนะครับ พอแบบนี้ก็จะวิ่งกลับมาหน้าล็อกอินเหมือนเดิมนะครับ ก็มาในส่วนของ โค้ดในส่วนของ เอ พี ไอ นะครับ ในส่วนของ เอ พี ไอ ในการ add ข้อมูลลูกค้า แล้วก็ นี่คือส่วนของ add ข้อมูลการเช่านะ ในส่วนของการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะนี่คือส่วนของลบข้อมูลลูกค้านะนี่ส่วนของการแก้ไขข้อมูลลูกค้าในส่วนของการสิ้นสุดการเช่า นี่คือการดึงการเลือกการชำระ อันนี้คือดึงข้อมูลลูกค้า ส่วนของการดึงข้อมูลมอเตอร์ไซค์ครับ นี่อันส่วนของ เอ พี ไอ ดึงข้อมูลการชำระ คือดึงข้อมูลการเช่าครับ นี่คือส่วน เอ พี ไอ Login นะ ส่วน เอ พี ไอ อัปเดต status ของมอเตอร์ไซค์ครับ นี่คือส่วนอัปเดตการชำระครับ อันนี้คือส่วนอัปเดตสถานะการเช่าครับ นี่คือส่วนอัปเดตของสถานะรถ นี่คือส่วนอ่า เอ พี ไอ สำหรับโหลดสลิปครับ สำหรับระบบฐานข้อมูลการเช่ารถก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ